สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ในคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับ EP พิเศษเนาะ เสียงจากไอ้ต้องเว้าถึง FC <laughs> ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมเตรียมคางกระต่ายไว้คำยาวๆเด้อพี่น้อง
ว่ามันจะได้ล่ะสิบ่ให้มันหลงจังใดบัดเทื่อเฮาย่ำย่ำเฮาบอกว่าสะรอเด้อสะรอเด้อมันถึงแล้วเด้อว่าฉันเหยียบปืนเลยเว้ย
อันเมื่อกี้เนาะสามหล่อมันสีเลี้ยวไปทางขวาเนาะ
อ่า อ่าอ่า
บัดนี้มันหักว่าเขาซ้าย
อ่าอ่า
เอาผิดอีก
อ่า
มาว่าตามกระบะตามกระบะสามหล่อมันมันไปเปลี่ยนใจไปเห็นตำรวจแล้วมันบ่หันไปเล่นกลางนะเพราะว่าถ้าไปเล่นกลางแล้วมันสิถูกจับ
เดี๋ยวป้า ไปน้ำอยู่บ่สรุปมา
ไปใส่
ไปบ้าน
ไปอยู่อ่ะ
มึงแต่ไอสตีเวนน่ะ
ไปอยู่บ่
ขึ้นสามเอ็ดน่ะ
ผมก็พิดคือเก่าเอาใหม่ดูเอาใหม่ดู
นี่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 คอยกันนึกว่าคอยซัวผู้เดียวแท้ๆเจ้าก็ซัวแม่นบ่ล่ะจะไดจะไดถ้าไปน้ำมองตรงเลย ถ้าไปน้ำมันน่ะจะไดเฮาก็ซัว
เข้ากับผี
เออนี่นี่นี่บ่แม่นซัวในสายตามันเด้ซัวในสายตา FT พูน
เออเดี๋ยวว่าเว้าร่วมเว้าจุดประสงค์เดียวกันเนี้ยแต่เข้าใจคนละอย่าง
เข้าใจคนละอย่าง
มีคนพิดคือกัน
แต่นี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 ่แต่เรื่องพิษโอ้พี่เอ้านี่นี่เนาะไปไปฮอดอันไปฮอดสนามบินเนาะไปส่งยายอัน อันทิปอันสิไปอันอันนั้นเด้อตอนแรกยังบ่ได้ว่าสิจอดให้เราลงเนาะทิปไปสไออันไปอันลานจอดรถเด้อว่าซั่นจังได๋ว่าไปจอหม่องรถเขาจอดได้ไหมพี่ มันสิออกจังได๋ล่ะบักหนึงก็มาอัดไปไอ้ก็เลยบ่กล้าบอกทิปเฮาสิไปลานจอดรถเด้
ตอนใด
เฮาสิไปลานจอดรถ เออก็สิไปลานจอดรถแหละมึงมาจอด่าเขาอยู่นี่เฮ็ดหยังมึงไหนมันสิได้ไปตีออกหัวตีออกหัวเขาบอกให้ตีออกหัวตีออกหัวเอ้ารถมันมาอยู่นี่เอ้ามึงว่าแย่จะเถื่อมันสิได้ไปหรือวะโอ้ยเอาไปเอามาอ่อยผิดอีก
มันมี เอาก็มาบอกที่ที่แรกเนาะว่าตามคนเขาไปเนาะ
แล้วบัดบัดนี้นี่บัดนี้บัดนี้ อันข้าว่าสิออกย้ายแบบว่า จอดให้ย้ายลงก่อนฉันท่านนี่เหยียบปืนมันออกไปแล้ว <laughs> เลยตบเข้ามาคือเก่ามันบ่ฟังเดียวคนนั้นนั่นเขาบอกว่าจะได้นี่เออตบเข้ามาเรียบร้อยนะบัดนี้แล้วก็ว่า อันเราก็ให้แล้วก็นั่นเนาะแล้วถ้าพูดแบบผู้เฒ่าเนาะเฮาก็นั่น
เอาเผาให้เบิด
เราอย่าง
อืมบัดเทื่อบัดนี้พอได้ขี่รถออกปืดไปนี่แหละ ทิพย์เพิ่นบ่ได้ให้บ่ได้ด่าได้ว่า เพิ่นบอกเพิ่นบอก แต่ว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้วเพิ่นตกใจต้องเข้าใจนะเทปว่าเอาออกขี่รถออกไปขี่รถออกไปเขาจอดจอดจอดพี่ลานจอดรถไปทางไหน ไปไปเห็นป้อมเรียบร้อยแล้วพี่ถามอันถามป้อมอีกทีนึงว่าซั่นเอาไปเฮาไปถามเนาะเขาก็ยังบ่แน่ใจอยู่ว่ามันสิเลี้ยวใช่ไหมเขาบอกว่าพี่ชะลอตรงข้างหน้าเรียบร้อยแล้วมันจะมีทางแยกออกไปอยู่ว่าซั่นไอ้เฮาก็บ่เห็นว่าทางแยกปั๊บลงไปสินะเฮาบ่เห็นทางอะนะเขาบอกว่าทิศก็นึกว่าไอ้ทิศมันตีควายแล้วมันเหยียบปืดปืดปืดไปบ่ทันได้เห็นเห็นเห็นเรียบร้อยแล้วไปพุ่นแหละแล้วไปวนอีกรอบนึงมาเลยเว้ยจังได
โอ้ยโอ้ยว่าแต่ว่าน้องขนาดจะหอทางเลี้ยวแล้วมันก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งบ่บอกนะ
ธรรมดามันก็ต้องได้วนแหละแต่มันได้ไกลเลยเนาะ
เออเออมาเฮาสิถอยบ่ได้เด้ในรถในกรุงเทพมึงอย่าไปถอย เดี๋ยวเขาจะจูบดากมึง
เราแต่ตอนน่ะเราตอนออกแต่สนามบินน่ะติ
ก็ ก็สิก็ก็สิก็สิเสนอให้เรียกว่าบอกทางนี่จะได้รู้ว่าเป็นจังไดนะ
เออเออนี่ไง
เอาพระอาจารย์
ไปสามคนเหมือนกันหมด
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาการันตีไว้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เขาการันตีแล้วเขายอมรับเขายอมรับเขายอมรับ
เดี๋ยวหยุด หยุด เดี๋ยว ไอ้ที่พระพระอาจารย์ให้พี่พาไปนี่หมายถึงว่าให้อันเอียง อันนี้บ่
การันตีว่า
คิดว่าให้พี่ภาคพาบอกทางสิบ่ลงคือพี่ต้องบ่แม่นบ่
เออเออ
บ่แม่น
พี่เดียได้ได้นี่นี่เนี่ย
ตายบนมา
ไป
ฟากฟ้า
ให้สัมผัสว่าสิถือหรือสิผิด
สัมผัสความรู้สึก
เนี่ยตอนแรก
พระอาจารย์แล้วก็ถามเรื่องกับพิษคือกัน
โอ้ยไฟพี่อาจารย์ที่ตั้งแต่
ตอนแรกก็ตองใช่ไหมตอนแรกก็ตองพอฟากฟ้าไป
อัน
ก็ยังเหมือนเดิมเลือดไหล
พี่รักว่าถึงใจ
เออ นี่
เอาอันนี้ก็
เดี๋ยวมาดินะลูกพี่ลูกพี่
เดี๋ยว
ไปหอดร้านจอดรถได้บ่เนี่ยไปหาร้านจอดรถเอาสิจอดตรงไหนไปทางไหนมองข้างหน้านี่เนาะมองข้างหน้ามันสิมีอะไรอยู่มึงเดียวมึงเดียวว่าซั่นบอกให้เดียวปึ๊บเข้าไป เอ้ามันสิจะได้อะไรบัดนึงมึงก็ใส่เกียร์ว่างไว้ดีว่าเพราะพอย่างออกไปรอดแล้ว เพิ่นไปเห็นบันไดเพิ่นนึกว่ามันลิฟต์เพิ่นสิย่างลงบันไดเพิ่นสิย่างขึ้นไปมึงสิลงลิฟต์มึงบันไดลิฟต์ว่าซั่นเอ้ามันคือย่างลงบันไดวะก็พาเพิ่นไปลิฟต์เด้อบัดนี้ แต่ว่า
ลาวในที่ตอนออกค่ะนะ
แต่ว่าตอนออกเลยเนี่ยเพิ่นสิลงอะเออเพิ่นสิลงแล้วเนี่ยมันมีล็อกเป็นร่องเป็นร่องอยู่เนาะมันเป็นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเป็นบ่ล่ะ
อืม
จะได้พาเขาไปหาฮอดเบอร์เก้า
บ่เอา
<laughs> ข่อยก็บ่จักเนาะว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเนี่ยเฮาบ่เคยไปเออเฮายังบ่เคยไปจักเทื่อไก่เพิ่นพาไป
มันสิบผลใดสิบประตูสิบทางเขาผลใดแต่บางทางเขามันปิดอืม
บาดสิกลับที่แบบบัดนี้ช่องไหนวะ ช่องแรกนี่ที่ว่าเฮาอันนั้นเฮาข้ามช่องแรก
หมองเขาจอดรถเนี่ยเขาจะถ่ายรูปไปเลย เวลาเขาหลงเขาจะมาเปิดเมืองแล้วก็ถามยามได้เปิดให้ยามเมืองได้
บ่บ่บ่ ข่อยข่อยนี่
วิธีการนะอยู่ในหอทางคือกันถ่ายรูปหมองเสาที่เขาจอดอยู่มันจะมีรหัสของมันอยู่หมอง
แม่น
มันจะได้ถามเขาง่าย
มันสิมีมันสิมีสั้นอยู่
วิธีการของคนขับรถเป็นแบบนั้น
มันสิมีสั้นอยู่
เราตอนออกนี่ตีตอนออกแต่ของหล่นให้ดิ
หืม
แต่ของเมืองไทยนี่มันยังบ่ยังบ่ดีของต่างประเทศ
นี่นี่
แม่นยังยังแพ้ของยุโรปอเมริกาเขาอยู่
เพราะว่าต่างประเทศนี่ช่องใดว่างมันสิมีไฟเขียว
อืม
แมน
ช่องใดบ่ว่างมันสิมีไฟแดง
ของเขามันมัน
ให้สังเกตเพราะว่าเฮาเลี้ยวไปไกลมันสิบ่เห็นว่ามีรถหรือบ่มีรถเนาะรถมันจอดเรียงเป็นแถวจังซี่นะ
อืม อืม
ออกเด้บัดนี้ออกนะอ่าจากร้านจอดรถเด้บัดนี้เออมองนี่แหละมันคัก
อืมนี่นี่นี่อ้ายนะบอกผิดนะ
เออกูผิดหน่อยเดียวแต่ว่ากูผิดหลาย มาเที่ยวเพิ่นเถอะนะตับเบาเลยบ่มีผิดเออมีแต่เฮานี่แหละผิดเนี่ย
ว่าถามถามแน่ว่า เวลาซื้อว่าเวลาซื้อว่าเว้าไปนี่เข้าใจหรือบ่เข้าใจ เพราะว่าทริปเอ่อตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเด้อจังซี่นะ
ฮะ
อืม
บอพี่ฮักฟ้าว่า
บัดนี้
เลี้ยวไอ้ยบ่ได้บอกว่าขวาขวาใหม่ก็ไปเล่นขวาและที่แท้เลี้ยวขวาเลย
บัดนี้ บ่อันนี้เฮาบอกชัดๆเด้เฮาว่าทริปตรงไปเลี้ยวขวาเด้อ
นี่
ไปเห็นซอยวะขวาหม้องนี้บ่
มันมันมันติดจังสี่นะพี่พี่
มันมันบ่มีปัญหาดอกเรื่องสั่นมันบอกกันไม่ได้
แมน
บางเทื่อเว้าเว้าประหยัดคำโพดมันก็บ่เข้าใจ
โหบ่คือพี่ต้องเด้ใกล้ใกล้ทางแหวเลยจึงบอก
เอาคนเฮามันก็ต้องมีผิดแม่นบ่ล่ะแต่ว่ากูผิดสองเทื่อมึงก็ว่าหลายเทื่อมึงผิดเป็นตับเลยมึงบ่ว่าผิดเลยผมสิขอบอก FC ทุกท่านว่า อย่าสิเว้าให้ผมหลายท่านอยากรู้ว่าเป็นจังไดเห็นให้มานั่งกับน้องที่ทิพย์
ทำไม
อ่า
เอง
เดี๋ยวสิถามคุณพ่อชาติชัย
เว้ยมันไปถามไผก็คือเก่าหั่นล่ะ เขาผิดคือเก่ามึงบ่ผิดดอกทิพย์มึงบ่ผิด ในสายตามึงกับ FC นี่กูผิดตลอดเออกูผิดจะได้กูก็ผิด เนี่ย ไปถามอันพอสะท้ายบ่หรือจะไดกาผิดเล่าหันผิดมึงกับบ่ผิด
อ่า บ่เราบ่ได้ผิด
เอ้ย
เราบ่บ่ทันได้ถามเด้
เออนี่นี่
น้องบุญมาเนาะ
ถามถามนี่ผิดบ่ผิดบ่เจ้าผิดบ่เจ้าผิดอยู่บ่
เออ
เอ้ย
ผิดแล้วก็แล้วไป
นั่นเดชนะอืมถามหลวงพี่กันพี่ผิดบ่
ประมาณนั้นละ
แม่นบ่
ลงกับพ่อเขาไม่ความมันนั่นแหละ
เอาสิไปสิไปบอกให้ยังไงครับจอดรถซะก่อนแทนที่จะจอดรถซะก่อนเนี่ย
ตั้งสติกันเนี่ย
เออตั้งสติอุ้ยตายแล้วมาฮอดใจแล้วเอาสิโทรไปบอกใครเนี่ยอุ้ยอาจารย์ก่อนเลย มาหาทางนี้ก็เอาอีกแล้วบอกแม่นบ่ล่ะเอาอีกแล้วบอกข่อยยางมาได้บัดนี้ข่อยยางมาให้ข่อยโอ้ยอีมูสิลีแม่นบ่ล่ะโอ้ยตายแล้วมึงหลงอีกแล้ว มาสามเทือหลงอยู่แปดสิบเทือผมว่าจะเป็นจังไดคนเฮาโอ้ยตายแล้วนี่แหละมันน่ะ
อืมเว้าแต่เรื่องผู้อื่นคือบ่เว้าเรื่องตัวเองแหน่
มันเรื่องตัวเองเฮาก็บ่ผิดพลาดป่านนั้นเฮาบ่ได้ผิดพลาด
เอาว่าประเทศลาวเบิ้งเอาว่าประเทศลาวลงเบิ้ง
ไอ้น้อยเออไอ้น้อย
ฮะ
เอาว่าประเทศลาวลงเบิ้ง
ไอ้ายเคยมาทางนี้บ่นาวัดตี้หั่นน่ะ
ไปประเทศลาว
มันมีเลนสวนเนาะ
เอ้ย
เลนทำมาเลนสายสุดแมันบ่พาน้องไปอยู่เลนครัวสุดเลยพุ่นน่ะ
เอาว่าไปประเทศลาวลงเบิ้ง
นี่นี่อันนั้นมือคนนี้ มื้อนั้นก็ว่าผิด แต่ว่ามันก็เว้าซะจน FC นี่เอามันแบบดีอะแต่ว่าเฮานี่หันชัวร์ชัวร์ในสายตา
เละดิ
FC เลยเด้แล้วบัดเนี่ยโอ้ยสาธุนะแม่กูอยากให้ FC มานั่งกับมันลงเบิ่งมันสิเป็นจังไดแต่ขนาดยายพรยังอยู่จังซี่เนาะจักกันขี่กันเยี่ยว
เอาบ่บ่ปานผมวะนี่เบรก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 เนี่ย
นะ อุ้ยอัน
อันนี้
กะสิคือกันหั่นล่ะ
ครับซอยบ่
ดูอะไร
นั่งนั่ง
แต่ว่า
พี่ดูผิดเด้
อยู่เบรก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 เอออย่าไว้อย่าไว้
เนี่ย
ค่อยค่อยค่อย
อย่าไว้อะ ซ้าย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 เลย
แต่ว่าเรา
เมื่อกี้ผมจะเอากุญแจให้ครับอยู่นี่ก็ได้
แต่ว่านี่อันบ่จังซั่นดิอันกลับไปเนาะ
ตายละ
อืนไป อันนั้นทิบทิบทิบไฟเหลืองแล้วทิบเหยียบปึ้งทิบทิบแดงแล้วฮะนะเหยียบเบรกเอ๊ะมาเลยเสียก็ยังกันเดี๋ยวเบิ่งเอ้าแล้วมึงสิเบิกไอ้หยังมึงมาฮอดพี่แล้วจะปืนโอ้ยที่เล็กแล้ว
ไม่เป็นไรเขาเห็นแล้วก็เอาไม้สวรรค์เขตก็ไม่เป็นไรให้อภัย
ใครตัวน่ะ อันอันผู้อยู่ข้างๆรถเขาจักเมียเขาอย่าเข้าไปใกล้มันอย่าเข้าไปใกล้
มันเมา
ก็ถือว่าเออเบิ่งแน่คุณน่ะแล้วจะมันมาจากทางไหน
เออไม่ดูป้ายเหรอคะแล้วสวรรค์เขต
โอ้ เนี่ยเนี่ย
เออเห็นบ่เอ้ยวลียังเว้าบ่บ่
ขี่ขี่ขี่รถ
พี่ต้อง
ขี่รถกับมันยามใดรถของมันน่ะนะเขาสังเกตเบิ่งรถรอบข้างสิบ่ค่อยมีเลยเพราะว่า
ไม่เป็นไรเขาบอกคนนอกพื้นที่ก็ไม่ชินทางสวรรณเขต
เพราะว่า เพราะว่าเขาสิเบิ่งคลิปมันตลอด คนเขาติดตาม
พี่ต้อง เห็นบ่เอื้อยแล้วยังเว้าว่าเขาบ่ได้เบิ่งป้ายบ่
นะ เขาบ่ได้ผิดเด้มันเอาซะจนเขาน่ะเป็นคนผิดเด้ทั้งๆที่เขาบ่ได้ขับรถนะที่บอกให้นะเนี่ย มันขับรถไปนี่เนาะมันขับรถไปนี่คนที่สิผิดคือว่าของพี่นั่งข้างหนึ่งแหละแล้วก็คนถ่ายรูปสองแล้วมันมีมันผู้เด็กสามผู้ผู้เว้านั่นน่ะนั่นน่ะคนผิดนะ แต่ว่าอันผู้ขับรถนี่อันผู้เหยียบคันเร่ง ผู้เหยียบเบรกผู้นั้นเบิ่งอันนั้นบ่ผิดห้ามผิดไปเด็ดขาดตัวมันน่ะ
เจ้าเป็นอาจารย์ผัวค่อยเอารถมือเอาลูกค่อยไปโรงพยาบาล
อืม อืม
ค่ะอย่าว่าผัวค่อยเป็นคนไทยค่อยกันจะป้าจะป้า
อืมอืมเตียนอะไรบ่
โอ้ยตายแล้ว
นี่ ขนาดขับรถอยู่เมืองไทยประเทศนอกเขายังหูเนาะอันหนูหลงค่ะมันสิเอาได้หรือ แล้ววันนี้หันทายกับว่าทายเอาข่อยไปได้บัดนี้ผู้ข่อยบอกทางแล้วเทื่อมันก็ต้องแม่นเนาะเฮาบ่เคยไปใส่มันบ่ล่ะแต่ว่าแม่นอยู่
เอานิทานนิทาน
เฮาเป็นคนอันอยู่ในกรุงเทพแม่นบ่ล่ะเฮาเป็นคนอันเมืองไทยเฮ็ดอีกกู
นิทาน
สุดยอดอยู่ไหนวะ
เฮ้ยคันคันหลงปุ๊บผมก็จอดปั๊บเลยเห็นคนจอดจอดเลย
เอ้าก็ธรรมดาเขาหลงเขาหลงก็ต้องจอด
เอาก็จอดคือกัน
จอดจอดปุ๊บ
นี่นี่
ปุ๊บแล้วก็เห็นคน
นี่
มันเบรกบ่ทันได้ซะเฮ็ด
ก็ถาม
มันไปจอดอยู่ไสวะแม่
จังได๋ซะ
มันหลงอยู่อันนั้นอันนี้อยู่แถวโคราชออกไปนี่ มันไปจอดอยู่แถวยโสจอดถามเลย
เออเออจอดถามยาโสก่อน
เจ้าว่า จักโลเหรอขอถามจักโลปาดโธ่
ไม่ความมาหาลาตานีเที่ยว
เบิดความสีเว้า
ไม่ได้หาเลาะเที่ยว
ว่าแท้แท้จริงนะลงลงโคโคราชไม่ว่าเขาต้องถามขอนแก่นก่อนเพราะทางทางผ่านแล้ว
อืม อ่า ชื่อว่าเขาคือว่าเขาเขาหลงเลยบ่ถึงสิเป็นทางอันนั้นเลนหลายเลนก็ยากเขาก็ต้องจอดชิดซ้ายทุกคนบ่แม่นว่ามึงไปจอดอยู่กลางถนนนะไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มันบ่แม่นว่าต้องชิดซ้ายชิดซ้ายจอดเรียบร้อยแล้วเขาก็ว่าพี่มันบ่ฮอดนี่คอยหลวงอันนี้โทรถามเลยบัดนี้หลวงพี่ อันนี้บัดนี้คอยลงมานี่ประมาณจัก10โลนี่แหละ10โลได้บอกกันไงนะ10โลนี่ล่ะอันหลวงพี่เสียจะได้น่ะฮอดไสแล้วขึ้นไปมันก็หาไปแล้วบัดนี้มันก็พอทายไป คันไปสิบยี่สิบโลเนี่ยมันร่วมกลับได้มันง่าย
นี่ฟาดเกือบร้อยโล
เออ ปาดที่โทสองร้อยโลกว่ามึงที่กลับไปมันก็ครึ่งทางแล้วเลยกูก็เหยียบแม่มันอย่างเดียวนั่นแบบนี้อันอันเด็กขนาดนี้หลงนะครับเพิ่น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 ไล่สวนทำเยอะเพิ่นไล่สวนทำขนาดนี้หลงนะครับไม่รู้ถึงไหนแล้วค่ะนี่ถึงเอ่อเกือบจะนั่นโอ้ยตายกูไปหา ขนาดไปหาหมองนอนแท้ๆก็ยังบอกเขาอยู่ว่านี่ไปแวะโรงแรมจริงนี่
โรงแรมจริงหลีไหมเนี่ย
เอ้าถ้าโรงแรมเขาไปขาของน่ะโอ้ยยิ้ม
แล้วมันเกี่ยวยังกับจริงหลีเอ้า
มันห้องแหม
มันห้องเวลาห้องกันแล้ว
โทษโทษโทษ
ไม่ไม่ไม่
มันห้อง
เนี่ยเจ้าเจ้ามึนคือกันก็ข่อยว่า
อ่ะต้องเข้าใจจะบอกบุญมา
มึนบ่
ฮะ
อ่าเขาบอกฮู้นะเด็กน้อยเขาบอกฮู้
คนเราเข้าใจ
มานั่งมานั่งสำนี่ยังมึนขย้อนมันอยู่ก็ข่อยสักเดือนมันมามันมาแต่ละเดือนเดือนเดือนหนึงมาสามเทื่อปาดเราสีกับบ่ปานนี้ปาดโทเราสีกับบ่ปานยังเมาขนาดมึนน่ะนะมามาสำนี่เดี๋ยวยังงงเนาะกูผิดแม่นกูผิด
เบิ่งบอกทางอ่ะ
ไม่เป็นไร
จะผ่านแยกไปเลยจึงบอกว่าซ้ายหรือขวาพุ่นน่ะ
ป้าไอเกก็พี่
อ่า
สิบ่ให้ลงกันเลย
อันอันขึ้นสะพานนี่บ่ขึ้นสะพานนี่บ่คะว่าบ่ขึ้นชิดซ้าย ในความหมายของเราคือสีลงนี้นะอันบัดนี้เพิ่นก็ความคิดของเพิ่นนั่นคือว่า
สถานี
ให้เพิ่นขึ้นสะพานบ่นะแต่ว่าเพิ่นเอามาร่วมกันขึ้นสะพานบ่บ่ชิดซ้ายนี่นะพอชิดซ้ายปุ๊บลงปั๊บไอ้เจ้าลานี่บ่บ่ขึ้นสะพานเลยเลี้ยวมาออกไปหุ่นบาดนีสวนกันอยู่ตอกอยู่จักโอ้ยไปให้จะแตกหัวตึกตัวจักเพื่อจะไปโง่
เบิร์ดเลย
เอาพี่ตอง
มันก็ได้
มันมีแต่กลับรถกับไปเลี้ยวซ้ายเด้
นั่นเห็นบ่มันมันเอาจุดนั่นน่ะนะมันเอาจุดนั่นแต่ว่าตอนสะพานเนี่ยมันบ่จุดมันบ่จุดไว้ ความคิดของเฮากับของมันนี่คือสงสัยเฮานี่สิเป็น
เอา
เป็นคนที่เบื่อ มันบ่ได้เบื่อเด้เฮาเฮาเป็นคนพักผ่อน
ถ้าถ้าเน็ตบ่แห้งอะพาลงแน่นอนซีรีส์
แม่นเนาะ
โอ้ยสิเสียหยังก็สิดีเฮาก็เบิ่งป้ายเนาะเบิ่งป้าย
เฮ้ย
เอาเอาก็เบิ่งซีรีส์แน
เอาเอาป้ายเป็นที่หนึ่ง
่ เบิ่ง
ว่าว่าป้ายเนี่ยคือว่าป้ายเนี่ยมันคือมันห่างๆนะ
อ้าย
มันห่าง
แม่นครับ
คือพอมันห่างปุ๊บ
บางบางก้อนมันบ่มีป้ายเลยเด้ที่ทวินที่ที่ต่อง
พอพอมันห่างปุ๊บเนี่ย
คือต้องค่อยเมืองอะ
ไปแล้ว ลงแล้ว
อยู่นครพนม
เออเพิ่นเพิ่นก็
เฮาเฮา
นะ
เพิ่นก็สิ
ก็เบิ่งเส้นทางของซีรีส์ไปปุ๊บเฮาก็เบิ่งป้าย
ๆเออ
เบิ่งป้ายก่อน
ประกอบกัน
เอา
เยซูว่าบางม่อนก็บ่มีป้ายห้างป้ายมันยัง
บอกว่าให้ไปถนน
เออบ่
มี
วิภาวดีน่ะเด้
บ่บ่มีป้ายมันก็
มันจะป้ายมัน
มันบ่ได้มีเด้
สิมีบอกว่ากมเท่านั้นเท่านี้
โทรหาผู้นั้น อันเดี๋ยวนี้ข่อยลงเด้ข่อยสิเฮ็ดจะได้อยู่นี่ เขาก็บอกแล้วบัดนี้ผู้นั้นก็บอกไปทางนึงผู้นึง
เอาเอ๊ะแต่เข้ามากรุงเทพได้เหรอ
ข้อยก็ยังงงอยู่นี่ มันมาได้ไง
มันมันขึ้นโทเวได้ยังไง
มันก็พาขึ้นอยู่ได้
มันบ่มาจังไดมันมาบ่ได้จังไดอันนั้นอัน FC มันจากผู้นั้นมาส่งฮอดขอนแก่นกึบ อันผู้อยู่ขอนแก่นนี่รู้จักว่ามันลงเรียบร้อยมาซอยมันอีกเข้ามาฮอดกรุงเทพอันเรื่องออกนี่เป็นเรื่องเรื่องนึงบัดนี้เออ
เนี่ย
เป็นอีกเรื่องนึงคือจังหนูนี่แหละอุดหูไปเนาะอุดหูไปไปเห็นหูเออไปเป็นเห็นหูอันนั้นสองหูกูจะไปทางไหนวะทางนี้ไปใกล้กูแวกเขาทางนี้หูอ้อมเลยบัดนี้เพิ่นสิมาฮอดหม่องเก่าอ่า
ปังตอว่าเลย
อันนี้มันถืออยู่ตอนเขากรุงเทพอะนะ
อ่า
มันพาออกนอกเมืองแทนที่มันสิมาซื้อน้ำพาออกไปกลับมา
อ่า อ่า
ไม่ไม่มันจะมีว่าทางเลี่ยงกับตัวเมือง
ที่เก่า เฮ้ยสุดท้ายก็มาเจอกันอยู่ดีแหละ
อ่า นี่นี่นี่บาทนี่สิพาเว้าไปถึงถึงไปสนามบินเนาะให้ข่อยพาไป ให้เขาไป
ขึ้นด่วนเอ้ยออกนี่ขึ้นด่วนเนี่ย
ออกนอกปั๊บข่อยก็ เออบ่ว่าบ่ได้ขึ้น
เนี่ย
บ่ได้ขึ้นข่อยบ่ได้พาขึ้นเพราะว่าข่อยก็ลืม ออกไปออกไปปึ๊บมันบ่ล่ะ
ยอมรับแล้วมันบอก
ออกไป
ไป
เออ
ออกไปออกไปอาดานันสนไอ้มองอันนั้นนี่นะมองอันนั้นราชพรูปทรงหมาก
อ่าอ่า
เอาราชพรูปทรงหมากมองนั่นแหละเกิดแหกเรื่องแรกเลย อันคุยเพิ่นกับคุยเพิ่นนั่นเป็นอันอันเพิ่นบอกผู้นี่อันทางเนี่ยมันมาทางนั้นนั่นอันผู้ใดทางผู้ใดเออเขาไปฮอดนั่นอันทิพทิพทิพไฟไฟไฟเหลืองเนี่ยทิพทิพทิพตะเกียบทิพทิพแดงสีแดงเลยทิพมันเหยียบคอยคอยว่าให้มันส่งน่ะนะบอกว่าสีแดงเลยทิพให้มันส่งน่ะนะ
สุดหน่วยพ้น
โอ้ยมันบ่บ่ส่งแล้วมันเหยียบเองนี่พอเหยียบเองเรียบร้อยแล้วเอาแดงแล้วทิพว่าซั่นมึงสิเหยียบให้ยังบ่เดี๋ยวว่าซั่นเหยียบคันเลย ไปฮอดคุณเรียบร้อยแล้วเขาสิด่าหัวด่าเอาเอาอยู่ดีเลย
ไม่เป็นไรเขาเห็นป้ายสวรรค์เขตไม่เป็นไร
แมนมันปลอดภัยย้อนยังอันเดียวแหละ
เออนั่นละ
เรียบร้อยแล้ว
ปลอดภัยย้อนป้ายเห็นละ
พอผ่านไปปุ๊บ
ป้ายทะเบียนรถนี่แหละ
เพิ่นก็เว้าเรื่องอื่นได้บัดนี้ไอ้เฮาตกใจอยู่ยายทอนนั่นบ่ต้องเว้าถึงยายทอนนั่นบ่ต้องเว้าถึงสงสัยเหี่ยวเหียแล้ว เพิ่นก็เว้าเรื่อง อันนี้ อันนี้มัน อันนี้มันเป็นอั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 นนั้นของอันพระเจ้าอยู่หัวก่อนแม่นบ่เพิ่นว่าแม่นแม่นแม่นเพิ่นเขาดีใจยังสั่นอยู่เขาสิด่าพ่อเราไหมมาในทางนี้หั่นมันเป็นสนามม้าที่ตรงนี้ว่าเออมันเป็นสนามม้าที่ว่าเขาอันสิมาเฮ็ดใหม่จักเขาสิเฮ็ดหยังนะเขาก็บอกไป
อ่า
ไปฮอดพูดไปฮอดพูดพอไปฮอดไอ้อิหยังก็ได้อันไอ้ปากน้ำบ่
ปากน้ำ
ประตูน้ำประตูน้ำ
ประตูน้ำ
ประตูน้ำมองเดี๋ยวเคยมาแล้วมาถ่ายรูปทางนี้แน่มาฮอดแยกอุ้ยถ้าคุณกันนะอันผู้นี้ปิ้นมาทางนี้ไหมปิ้นมาทางนี้อันอันกล้องนี่สิใส่หัวแล้วโอ้พอไปปุ๊บไปว่าละยายพรเราเห็นว่าเราเราก็เมื่อยเราก็หลับหลับไปตามทีนี้เรื่อยไปตามทีเรื่อยๆออกนอกออกไปเห็นเฮ้ยสวนกล้วยสวน ยายพรตื่นขึ้นมาเอ้าโอ้มาจากบ้านเองแม่ไม่ได้มาทางนี้นะตอนที่แม่มาเนี่ยโอ้โห
ลูกพามาแล้ว
ตึกทางบ้านช่องเต็มเลยไม่มีสวนกล้วยสวนไม้ผมนึกถึงอย่างไรแม่นึกถึงแล้วก็ว่าไปฟังอยู่นี่นะอันบ้านบ้านแม่มีพวกฟาร์มมีอะไรใหญ่โตมโหฬารกูเงินหลายไม่มีหรอกบ้านนี้เราในความคิดของเขาอะว่าเราเขานี่จะเอาเราไปปล้นอยู่
อ่า อ่า
ในความคิดของเขาท่านเองมันก็ว่าเออมันก็ไปที่เดียวกันนั่นแหละมันว่าเดี๋ยวมาปากเนาะเอาแบบไม่เป็นไรหรอกครับไปเรื่อยๆเลยเพราะตามที่อยู่ไปแล้วมันก็อ้อมเขามันก็สนามบินคนนั้นเนาะเขาไปสนามบินเรียบร้อยแล้วก็เออได้ป่ะนี่เราเห็นสนามบินแล้วเนาะเราเห็นเราเห็นเครื่องบินเออ
เออนะก็ดีใจแล้วแต่บอกกูไปพ้นแล้ว
ดีใจแล้วไปเออมันก็มาที่เดียวกันแล้วใช่
ไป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 อ้อมตามป่าตามดงแถวลาดกระบังนู้นน่ะ
เออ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 
เออแม่น
เรียบร้อยแล้วครับ
นั่นแหละเขาเรียกว่า
มันมีทางเลี้ยวสองทางหั้นนะ
อ่าอ่า อ่า
มันมีทางเลี้ยวสองทางแบบ
เออ ก็ไปลงหันอีกเนี่ย
นู้นล่ะอยู่ในป่าอยู่ป่ากล้วยอยู่น่ะ
เออ ก็ไปลงมองหันอีก
แม่น
เพราะว่ามันทางเดียวมันสิเป็นทางหนึ่งออกไปสิเนาะ
พี่จอง
ทางหนึ่งอันนี้มันจะขึ้นแล้วนะมัน
ลืมลืมอันเราเรื่องหนึ่งอันว่าขึ้นครัว
ไป หืมนั่นแหละเสียนั่นแหละบ้านนี้อันพากันอ้อม ไปวนรถอยู่หุ่นมา เพื่อสิมานั่นขึ้น
มาเข้ามอเตอร์เวย์ได้
เออเขาไปสนามบินน่ะ
อ่า
เราก็ลงเราก็เราก็ใจเราก็
ว่าว่าถามว่าถามไปทอดเนี่ยว่า อันอันอันที่เราดึงนะเราเย็บมันเป็น
นี่นี่บ่ต้องเว้าถึง
มันย่านเหมือนหรอ
บ่ต้องเว้าถึงบ่ต้องเว้าถึงเรื่องอาหารแต่ขนาดขี่เขาแล้วว่าสิรถเขาลัดออกมาอยู่เนี่ยอุ้ยเราก็สิสงสัยแหล้วมันคือพากูมาไกลแท้มันสิเอาสงสัยดินี่เราก็บ่ไว้ใจเฮาตัวเด้เฮาเป็นทางสงสัยบักนี่อันมันพาอีอันมันได้ยินว่ากูรวยเรียบร้อยมันก็สิพากูมาป่าป่าบ่เออในความคิดของเฮานะเราคิดเนาะพอไปฮอดสนามบินเรียบร้อยแล้วว่า เออ ถึงมันโค้งมันก็มาที่เดิมนะ ใส่มันจะอันนั้นน่ะทางเดียวแหละใส่ว่าก็ใจชื่นกันเนาะว่ามาฮอดนี่ปั๊บฮอดสนามบินปึ๊บเฮาก็บ่ฮู้จักเฮาก็บ่ฮู้จักคือกันหมดล่ะทางมันก็พาเขาบ้านนี่เข้าไปทั้งพุ่นเด้บัดนี้เข้าไปทั้งพุ่นหม่องที่ว่าเขาจอดรถ
แมวอยากเข้า
เออมันเขาเนี่ยเขา
นะ โอ้ยให้กูเว้าแตะก่อนก็บ่ได้บักนี้ เพิ่นก็เลี้ยวเข้าไปเลยเนาะเพิ่นก็เลี้ยวเข้าไปเพิ่นก็ไปจอดตูดเขาอะมองเขาเสียน่ะนะมองเขาจอดให้ผู้โดยสารลงหั่นน่ะ
อ่า
เออรถแท็กซี่ก็เต็มนึง
เวลามันจะมีช่องแท็กซี่กับช่องไอ้ไอ้เนี่ยอยู่
เออ เออ เรียบร้อยแล้วทางที่ว่าเขาสิไปไอ้ที่ว่าเขานั่นน่ะเขาสิไปหาไอ้
เอาเข้ามาละ
ร้านจอดรถมันสิออกทางขวาเลยเนาะ
แมน
เพิ่นก็ไปจอดสิมึงสิไปไสทิพย์ไปร้านจอดรถเพิ่นเอ้าเขามาหยังนี่ว่าซั่น
สายสุดเลย
เวลาจอดรถจะลานเป็นผู้โดยสารบนตัว
เออ มึงที่มาจอดบอกด่าเขามันก็สิเป็นไปได้หรอกเขาอะขี่รถมาอัดไว้อัดไว้อัดไว้ แล้วเขาสิไปจะไหนผู้บัดนี้ มึงก็ตี
ลูกน้องค่ะไปเล่นสายสุดสินะ
มึงที่มึงก็ตีไฟขัวออกแล้วมึงก็ออกไปพุ่นโลดซั่นตีไฟขัวบัดนี้
มัน มันจะมีลานผู้โดยสารอยู่ลานจอดรถ
อ่า
ก็คือเราต้องไปส่งผู้โดยสารอยู่ข้างบน
แม่น
อ่า
แล้วเราค่อยไปจอดรอ
แม่นแล้ว
อ่า
ที่ลานจอดรถ
แม่นแต่ว่าที่นี่ฮะนะเฮาออกมาหานะ
มันจะมีลานจอดรถแท็กซี่ครับลานจอดรถ
บทเรียนบทเรียนครั้งแรก
คนนั้น
อยู่หมองหันสองเทื่อหมดเลยหัน
ครั้งแรก
อ่า
พอตีไฟออกแล้วปุ๊บยายทอดเราก็ขึ้นพ่อเนาะถ้างั้นก็จอดรถให้ยายก่อน <laughs> จอดรถให้ยายก่อนไปกับบุญมาก่อนเนี่ยยังไม่เลี้ยวเขามาจอดให้เราแล้วก็จะออก พอเราปิดประตูปึ้งไม่เหมือนทั้งนั้นนี่นินทาเลยท่านนี่เรามาพามาส่งถึงสนามบินแล้วไม่น่าว่าเราเลยคิดในใจโอ้ยดีแล้วเราบอกช่ำนั้นถ้าเป็นกูด่าแล้วโอ้ยเป็นไปวัดในความคิดของมันนี่มันจะเป็น คันแม่นคอมพิวเตอร์ก็ล้วนหลายเลย
มันมันต้องไปจูนแรมใหม่เลย
เนี่ยมันสิเปลี่ยนหลายอย่างอยู่ดิเปลี่ยนพวกแรมพวกหยังนี่มันเก่าแล้วมันก็จะน่าเปลี่ยน
บ่ มันมันมันยังรุ่นสองปีอยู่บ่เออ
เออ เบิ่งรถเพิ่นว่าซั่นบัดนี้เบิ่งสิพาเว้าเรื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกัน
เข้ามาเข้ามาแบบนี้ก็เปลี่ยนปีเลยต้อง
อัน โอ้ย
เปลี่ยน
เออเข้าไปฟิต
วีฟิตหยังเข้ามาว่าซั่นเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้อยู่บ่บ่ได้เปลี่ยนมันวะอันที่ว่าไปเนี่ย
อืมไปเปลี่ยน
บ่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยน
มึงเป็นหยังมึงคือบ่บอกให้เขาเช็คพวกน้ำมันของมันเครื่อง
ก็อีกคนหนึ่งบอกให้เปลี่ยน <coughs> FC ว่าสิไปเปลี่ยนให้เองแท้
นั่นแหละมึงอย่าไปเพิงกับพวกพวกนั้นมึงต้องเปลี่ยนแล้วคันเขาสิให้
มันสองพันสองพันกว่าบาทเอาแบบเกรดดีเลย
จ่ายน้ำมันเครื่อง
นี่ไปพาเปลี่ยนพันแปด
พาพาไปเปลี่ยนนี่เนาะอ่าเฉพาะน้ำมันเครื่องนี่พันสอง
อ่า
พันสองทั้งทั้งกล่องทั้งหยังพันสองบานนี้หันน้ำมันพาวเวอร์เพิ่นสิบอกให้ฟัง
กอง กล่อง อ่า
น้ำมันพาวเวอร์เพิ่นน่ะตักขึ้นมานี่หันหยดว่าเป็นน้ำผึ้ง
อ่า
ดำ
เออ
เขาก็เปลี่ยนออกให้นั่นหกร้อย
อ่า อ่า
กลายเป็นพันแปดสองอย่าง
อ่า
อ่าน้ำมันเบรกนี่บอกให้เขาเบิ่งให้เขาบอกว่าไม่มีปัญหา
แล้วก็ไอ อีหยังวะ
น้ำมันเฟืองออกเฟืองท้ายมื้อนั้นเก็บให้เปลี่ยนให้เบิดแล้ว
เครื่องท้ายมันเคยเปลี่ยนแล้ววะ
ว้ายมันสิได้เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยชุดนั้นก็
เป็นจะได้พี่น้องเสียงจากไอต้องเนาะทุกคนก็คือสิได้มีความสนุกสนานเฮฮาเนาะซึ่งคลิปนี้ทิพย์ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิถ่ายลง YouTube ดอกพี่น้องถ่ายไว้เมื่อนั้นเพราะว่ามันตลกซื่อๆทิพย์ก็เลยบ่ได้ถ่ายล่วงนอนเนาะเฮ็ดให้ภาพบ่เต็มจอหั้นนะพี่น้อง แล้วก็พี่ต้องบอกว่าถ้า FC อยากรู้ความรู้สึกของพี่ต้องต้องได้ลองมานั่งนั่งรถเป็นคนบอกทางกับทิพย์และสิรู้สึกว่าซั่นเนาะถ้า FC ท่านได้วางเนาะตอนที่ทิพย์เขาไทยก็สามารถมานั่งบอกทางกับทิพย์ได้เด้อพี่น้อง <laughs> กาเป็นคลิปพิเศษเนาะพี่น้องในคลิปนี้กาพาพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกาที่สำคัญกาช่วยเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทิปกับน้องบุญมาและกะทิปางเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี。